สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทางนะครับ ผม กำลังจะพา ทุกคนไป ขึ้น เรือนี่คือทะเลสาบสุริยันจันทรา วันนี้อากาศดีมากครับอากาศลมเย็นสบาย นะครับ อากาศลมเย็นสบายแล้วก็ มีแดดอ่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปวัดกวนอูตรงนั้นก็คือวัดกวนอูเดี๋ยวผมซูมให้ นี่วัดกวนอูนะครับ เดี๋ยวเราล่องทะเลสาบเสร็จปุ๊บเราก็จะไป แต่ตอนนี้ผมกำลังจะพา ลูกทัวร์ ไปขึ้นเรือนะครับผมกำลังตามหลังไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือ นะครับสังเกตได้เรือจะเป็นเรือ ลำใหญ่ฮะ เราจะ คณะหนึ่งก็จะนั่งเรือหนึ่งลำนะครับผมเพื่อที่จะ ล่องไปที่ทะเลสาบสุริยันจันทรา นะครับ แต่ตอนนี้เราถึงสุริยันจันทราแล้วแหละตรงนี้เขาเรียกว่าท่าเรือแต่จริงๆเราต้องไปขึ้นเกาะนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบสุริยันจันทราแต่ว่าเราต้องไปขึ้นเกาะคนนี้พี่นกฮะอันนี้ไฮไลท์ของเราเลยนะครับพี่นกนี่เป็นคนที่สนุกสนานมากทำให้คณะมีความสุขทุกคนนะครับนี่กำลังถ่ายรูปอยู่นี่ก็เป็นคณะของเรานะครับมีไกด์ของเราสุดหล่อกำลังจะพาขึ้นไปที่เกาะนู่นเลยนี่เกาะ ตรงที่ตรงนู้นนะครับเกาะ นะครับตอนนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือเดี๋ยวติดตามต่อเดี๋ยวผมพาไปขึ้นเกาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคสวัสดีครับผม
ผู้ที่ปกป้องพระองค์แล้วก็บ
อันนี้ก็คือบรรยากาศการล่องเรือนะครับ
ริการของเจียงไคเชกสามารถซ่อนเร้นตัวอยู่ที่ใต้
ไกด์เราก็ กำลังพาก นะครับไกด์เรากำลังพากอยู่
ข้างล่างของศาลา
นี่ก็เป็นบรรยากาศการล่องเรือนะครับ ตอนนี้เรากำลังล่องเรือไปนะครับนี่นักท่องเที่ยวเรา
โรงแรมนี้นะครับเจียงไคเชกเคยไปค้างอยู่ที่โรงแรมนี้
นะครับ โรงแรมนั้นนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไป
ที่นี่ก็เป็น ตลาดแล้วก็เป็นท่าเรือแห่งหนึ่งเรียกว่าท่าเรือสุ่ยเซ่อ ท่าเรือสุ่ยเซ่อก็เป็นท่าเรือใหญ่แต่วันนี้ ท่าเรือเนี้ยจะปิดเพราะว่าที่วันนี้มีงานนะฮะ คนไทยสามารถสังเกตนะฮะสีของน้ำที่ไหมบริเวณนี้เข้มกว่าหรือว่าข้างใน
นี่ก็คือภายในเรือ
อีกสักครู่เรือก็จะเข้าไปข้างในสีน้ำก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
นะครับ ภายในเรือ
น้ำมีความลึกประมาณ27 เมตรเท่ากับตึกเป็ดชั้นนะครับตึกเป็ดชั้น
ไกด์เรากำลังพากอยู่นะครับไกด์เรากำลังพากอยู่
นั่งอยู่บนเรือรู้สึกชิลๆสบายเพราะว่าลมพัดโชยมาแล้วนะครับรู้สึก
อันนี้คือนักท่องเที่ยวของเรานะครับนักท่องเที่ยวของเรานั่งเรือลำหนึ่งเราจะใช้กรุ๊ปหนึ่งเลยสำหรับเรานะครับนี่ก็คือบรรยากาศการท่องเที่ยวแล้วก็จะมีบางท่านก็ถ่ายรูปนะครับ
เย็นสบายดีมากนะครับ
อยู่ประมาณนี้นะครับ มีตื่นเต้นนิดนึงขึ้นประสานขึ้นโอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปตรง วัดพระถังซำจั๋งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทางเนาะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าวัดพระถังซำจั๋งซึ่งจะอยู่ตรงบนนะครับผมได้พานักท่องเที่ยวมาจุดตรงนี้ละนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่อยู่ตรง กึ่งกลางของเกาะสุริยันจันทราท่านจะสังเกตได้ว่าจะมีท่าเรือจอดนะครับเราก็จะนั่งเรืออย่างเงี้ยเขาจะเป็นนั่งมาคณะละลำคณะละลำตรงนู้นที่เราเห็นตรงมีตึก ตรงนู้นนะฮะตรงนู้นก็คือที่เราขึ้นเรือมาแล้วเรือก็จะมาจอดอยู่ตรงนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาที่เกาะตรงกลางของ สุริยันจันทราซึ่งข้างบนจะเป็นวัดพระถังซำจั๋งนะบนนู้นนะครับเป็นวัดพระถังซำจั๋งนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปแล้วเราก็จะนักท่องเที่ยวณจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ไข่ต้มใบชาหรืออีกชื่อนะครับที่ว่า ชื่อเสียงโด่งดังในเซเว่นอีเลฟเว่นจนดังไปถึงบ้านเราก็มีนะครับอยู่ณตรงนี้อาม่าเดี๋ยวผมพาไปดูครับไปกับผมกัน นะครับนี่ก็จะเป็น มุมต่างๆที่นักท่องเที่ยวนะครับได้ เป็นจุดนัดพบเขาเรียกจุดนัดพบนักท่องเที่ยวตรงนี้แหละนะครับก็จะมีหลากหลายเชื้อชาตินะครับจีน ไทยที่สำคัญตอนนี้ไต้หวันมีเวียดนามเข้ามาละ นะครับนักท่องเที่ยวเวียดนามเข้ามาค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เจออยู่หลายกลุ่มอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ผมกำลังจะพาทุกท่านมาที่ เขาเรียกว่าจุด ทางขึ้น ของวัดพระถังซำจั๋งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของวัดพระถังซำจั๋งนี่อีกทางหนึ่งตรงนี้ขึ้นตรง แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นอีกทางหนึ่ง นะครับตรงนี้จะขึ้นนี่คือทางขึ้นลงนะครับตรงนี้ก็ข้างบนก็จะมีทางไปห้องน้ำตรงนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับนี่ก็จะเป็นแผนที่บอกนะครับแล้วก็นี่ครับที่สำคัญนี่เลย ต้นกำเนิดไข่ใบชาอันลือชื่อ ขายมานานจนร่ำรวยไปแล้วอาม่า นี่แหละครับ นี่อาม่า ท่านมาแล้วต้องมาร้านนี้เลยอาม่าแห่งไข่ใบชาณเกาะสุริยันจันทรามีที่นี่ที่เดียว นี่อาม่าคนนี้เลย นี่ อาม่านี้ฮาว นี่คนนี้อาม่า นะครับอายุมากแล้วขายนี้ฮาว นี่ก็คืออาม่าต้นกำเนิดของไข่ใบชาเห็นไหมฮะ นี่ต้นกำเนิดไข่ใบชาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะซื้ออันนึงนี่แหละนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไข่ใบชาใส่ไปนี่อันลือชื่ออยู่ตรงนี้เลยต้นกำเนิดแล้วก็ต้นตำรับอร่อยผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมเลยเห็นไหมกลิ่นหอมมากนี่อาม่าน่ารักมากเห็นไหมเก่งมากอาม่าเก่งมากนะครับนี่ก็คือนักท่องเที่ยวก็เข้าแถวซื้อกันนะครับไข่ใบชานะครับเดี๋ยว ตรงเนี้ยผมขออนุญาตก่อนละ นะครับ ขออนุญาตทุกท่าน นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่บอกว่าจะขออนุญาตทุกท่านก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปกินไข่ใบชาก่อนละนะครับถ้าท่านไหนอยากจะมานะครับสัมผัส ไข่ใบชาของแท้ จากอาม่าแล้วก็เมืองไต้หวันนะครับแล้วเดี๋ยวเรา มากับ Standard Tour ได้นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ที่รับปากกันไว้ก็คือจะพาทุกท่านมาที่ ถนนซีเหมินติงนี้เป็นตลาดกลางคืน เขาเรียกว่าซีเหมินติงนะครับเป็น ท่องเที่ยววันที่3นี่คือตลาด night market แหล่งที่2นะครับที่ผมจะพาท่านมา สัมผัสบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มนะครับ ผมก็มีเวลามานะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูบรรยากาศนะครับผม ที่ท่านเห็นกำลังเข้าแถวยาวฟรีเลยนะครับก็ที่ผมเคย present ไว้ นี่ก็คือน้ำมะระครับผมเห็นไหมลูกมะระโลโก้ใหญ่ๆเลยจะมีคนเข้าแถวซื้อตอนนั้นก็จะเป็นมะระเดี๋ยวผมให้เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นมะระสดๆนะครับ มะระ ข้างหน้านี้จะเป็นมะระสดนะครับข้างหลังนี้จะเป็นมะระปลอม นะครับตอนนี้ก็คนจะเข้าแถวซื้อร้านเจเนี่ยเห็นไหม สังเกตนะฮะมาไต้หวันเนี่ยถ้าร้านไหน มีคนเข้าแถวซื้อเนี่ยแสดงว่าร้านนั้นของเขาอร่อยแน่นอน นะครับนี่ก็เขาเรียกว่าจุดเสาสีเหลืองที่มันติงเนี่ยเวลาเราเดินมาเนี่ยครับ เราจะดูสังเกตเสา มันจะมีเสาสีแดงสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองสีเหลืองนี้จะเป็นจุดนัดพบของแหล่งทัวร์ ส่วนใหญ่จะพามาณจุดนี้เราจะดูตัวเลขน้อยเห็นไหม04 H04 ตรงเนี้ยก็คือจะไปถึง H01 ก็จะเป็นแหล่งจุดนัดพบในการที่เรา มาซีเหมินติงแล้วก็เราจะปล่อยให้แขกลูกค้านะครับเดินนะครับ มาในนี้เลยตอนนี้ผมมาค่อนข้างดึกละนะครับพอดีเพิ่งว่าง แล้วก็มาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แล้วก็พาทุกท่านมาดูสัมผัสบรรยากาศ นี่นะครับซีเหมินติงนี่ก็คือลักษณะของซีเหมินติงจะค่อนข้างคึกคืน นะครับก็จะมีของกิน นะครับก็จะมีคนเข้าแถว ของกิน ตรงนี้ก็จะมีของกิน นะครับเยอะมากนะครับของกินเยอะแล้วก็จะมี แหล่ง ถ้าท่านจะเห็นจากมุมสูงว่าข้างในคนจะเยอะมากนะครับจะมีคนมาร้องเพลง อะไรต่างๆมากมาย นะครับแล้วก็จะมีร้านวัสัน ที่คนเข้าแถวค่อนข้างเยอะ นะคนไทยคนต่างชาติจะมาซื้อร้านวัสันนี้ค่อนข้างเยอะถึงขนาดเข้าแถวกันจ่ายสตางค์เลยกันทีเดียว นะครับ นี่ก็จะมีคนมาร้องเพลงนะครับนี่คือบรรยากาศกลางคืนถ้ามากับ Standard Tour เราเนี่ยเราจะให้พักอยู่ตรงข้างซีเหมินติงเลยโรงแรมที่เราพัก นะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับ นี่มีหนุ่มวัยรุ่น มาร้องเพลงแล้วก็จะมีคนดู นะครับว่าเอ๊ะร้องเสียงเองหรือเปล่าทำไมเสียงดีดีนะครับ ก็จะมีส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นเสาสีแดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาสีแดงละเพราะฉะนั้นซีเหมินติงเนี่ยท่านจะเห็นก็จะแบ่งเป็นโซนเสาสีแดงเพราะฉะนั้นมาเดินซีเหมินติงเนี่ยเราต้องดูโซนเสาสีแดงนี่จะเป็นกากบาทกับเสาสีเหลืองเพราะฉะนั้นจะเดินง่ายเราสังเกตง่ายๆเหลืองกับแดงนะครับแต่ถึงสังเกตยังไงเนี่ยผมก็หลงประจำนะฮะมาตรงนี้เนี่ย ด้วยความมึนนะครับด้วยความมึน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่บอกว่าโอนิสุกะราคาถูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาถูกแต่ไซส์บางครั้งไม่มีนะครับถ้าไปซื้อเมื่อกี้ก็พาลูกค้าไปซื้อบางรุ่นก็ไม่มีไซส์นะครับก็อดกันไป นะครับนี่ก็คือบรรยากาศของ night market ซีเหมินติงนะครับเอามานำฝากท่าน เพียงเท่านี้สำหรับการเดินทางวันที่3วันนี้นะครับ ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ